สองสองห้าคูณหกสัญลักษณ์วายไหลต่ออุ้ยน้องเขียวของเรา น้องเขียวสวยๆค่ะหกร้อยสามสิบบาทแม่ น้องเอมาสวยงามมาหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปดบาทพี่จ๋า โอ้โหสัญลักษณ์วายไหลกันรัวๆนะสำหรับสาวถ้ำของเรานะแม่นะ เกมในตำนานอีป๊าดเอ้าไปอีกลูกแม่อย่าไปยอม โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตขออนุญาตเบรกรอบนี้เลยนะพี่พี่จ๋า ขออนุญาตเบรกรอบนี้เลยนะ เออ เออให้มันได้อย่างนี้ ว่าตัวรอบที่สามนะกับผ่านมรสุมมาเยอะแยะมากมายแม่จ๋าเน็ตหลุดเน็ตค้างเกมค้างนะแม่นะ แต่ถือว่าได้กำไรก็คือคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่เนาะที่เรารอ ที่เรารอที่เราไม่กดออกแล้วไปถอนตังค์เลยแม่เอาบวกมา สี่พันสามร้อยห้าสิบหก บาทไม่มีสตางค์จ้ะ
กราบสวัสดีสวีดัตพี่พี่ทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับช่อง อาโอ อี ปั่นสล็อตกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าเอาวันนี้จะพามาตะลุยเกมในตำนานนะแม่นะสาวถ้ำสาวใจของเรานั่นเองนะคะสำหรับสาวถ้ำของเราเออไม่พูดถึงไม่ได้เลยแม่จ๋าตำนานจริงๆตำนานของแท้แม่ วันนี้จัดทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นพี่ค่ะแม่ค่ะ เออมาดูกันสิ หนึ่งพัน บาทจะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่แม่จ๋าหรือว่าจะขาดทุนหมดแม่ คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเพลิดเพลินของ เอฟ ซี เท่านั้นนะคะ คนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำให้ทำตามเด้อ เออใส่ bet สิบ บาทล้างเกลือกันก่อนเลยค่ะ สิบ รอบนะคะเทอร์โบนะ ยังไม่เปิดเทอร์โบพูดผิดเปิด auto เออต้องว่าอย่างนี้ต้องเปิด auto อุ้ย K ด้วย ตัว K ว่าไงโอ้โหตัว K ถ้า Y ลงเมื่อกี้ก็คือชัมโบชัมโบเต็มกราฟแม่จ๋าถ้าน้อง Y ของเราลงนะพี่พี่นะ เออสัญลักษณ์ Y มาแล้วแม่สองตัวสวยๆสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทจ้ะอา Y มาแถวสี่ปะเออ Y มาแถวบนอ่ะแม่ แต่ว่าไม่แตะอ่ะไม่เป็นไรจ้ะเงินรางวัลก้อนโตก้อนแรกของเราสำหรับ bet สิบบาทนะแม่เราบวกมาสองร้อยหกสิบสี่บาทกันเลยทีเดียวเชียวจ้ะเออบวกมาฉ่ำๆแม่จ๋าฉ่ำจริงวันนี้สาวถ้ำนะ ขอให้สาวถ้ำใจดีกับเราแล้วกันนะ ขอให้สาวถ้ำใจดีกับน้องอาโออีหน่อยเด้อเออขอกันเลยขอกันซึ่งซึ่งหน้านี่แหละใช่ปะอ่ะหลังจากจบสิบรอบนี้เออไม่ใช่ รอบนี้นะคะน้องขออนุญาตขยับ bet สิบบาทนะแม่นะเออพูดผิดพูดถูกเหมือนเดิมจ้ะ signature ของดิฉันก็คือลิ้นพันกันแม่ ไม่เหมือนคนอื่นเด้คนอื่นขายสวยนี่ขายขำค่ะอะ bet ยี่สิบบาทขออนุญาตเปิดเทอร์โบนะคะ bet ยี่สิบบาทใส่ไป auto สามสิบรอบค่ะโอ้โห free game มา free game มาฉ่ำๆเมื่อกี้สามดอกแม่ free game ฉ่ำๆแต่ว่า แต่ว่าก็ไม่มาอยู่ดีไหมเห็นเฉยๆไม่แตกอยู่ดีเนาะงงมาก เมื่อวานไปเล่นน้องลักกี้เนโกะมาก็ฉ่ำมาทวงบัลลังก์นะวันนี้นะตะลุยค่ะเกมในตำนานก่อนเลยนะจ๊ะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะพี่พี่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะสามารถขอเกมเข้ามาได้ล้านร้อยแปดเกมเลยนะพี่นะเดี๋ยวจัดให้นะ ถ้าไม่ดูจนเบื่อก็จัดอยู่นี่นะจ๊ะแม่ โอ้โห วายสัญลักษณ์วายสี่ตัวแม่จ๋าบวกมาแปดสิบแปดบาทจ้ะ เป็นยี่สิบบาทเป็นไงเป็นไงสรุปว่าจะจะหวานเจี๊ยบหรือว่าจะเกลือเอาดีๆกินกันไม่ลงประเด็นกินกันไม่ลงแม่จ๋าสลับกัน สลับกันแตกสลับกันเกลือสลับกันเค็มนะงงมากนะ โอ้โหฉ่ำๆนะ โอ้โหขออนุญาตขยับมาเป็นเบ็ดสามสิบบาทเลยแล้วกันนะคะ เฮ้ยสาวถ้ำวันนี้ใจดีกันหน่อยสิอ่ะสามสิบรอบเหมือนเดิมค่ะ auto turbo นะสะโว้ยน้องเขียวมาเขียวว่ายังไงโอ้โหไม่แตกพี่น้องเขียวของเราไม่แตกนะ เฮ้ยมีเปิดการหมุนเทอร์โบไหมนะโอ้โหน้องเจมามีโอกาสมาก เจมามีโอกาสมากวันนี้ยังไม่เห็นเงินรางวัลก้อนโตของเราเลยวันนี้ยังไม่เห็นเงินรางวัลก้อนโตเลยแม่จ๋าสงสัยสาวถ้ำจะใจร้ายเหรอ อุ้ย free game มาสามตัวสวยๆพี่จ๋าอีกสามมีว่างสามจะโอ้ยยังพูดไม่ทันขาดคำเลยแม่ อ่ะตัวที่สี่อยู่นี่ไม่รู้มาทำไมทำไมเมื่อกี้ไม่ลงเอ้า free game มาสองตัวจ้ะ โอ้โหวันนี้ไม่มีเงินรางวัลก้อนโตให้ชมเลยมีรอบแรกรอบเดียว มีรอบแรกรอบเดียวแม่เออสัญลักษณ์ Y มาสองตัวบวกมายี่สิบสี่บาทอุ้ย Y มาสองตัวทางข้างบนโอ้ยลิ้นพันกันแม่ โอ้โหสาวถ้ำวันนี้ใจร้ายเหรอฮะ สาวถ้ำของเราทำไมทำอย่างนี้อุ้ยหน้าทองมาหน้าทองมาสัญลักษณ์ Y สวยๆดอกนี้ สวยงามค่ะสามสิบหกบาทแม่ โอ้โหหน้าทองมาสองตัวแม่จ๋าโอ้โห เอาไงกันดีเหลือห้าร้อยแม่จัดมาพันหนึ่งมาน้องขออนุญาตขยับเป็น bet ยี่สิบบาทดีกว่านะ bet ยี่สิบบาทดีกว่าแม่เดี๋ยวจะอยู่ได้ไม่นาน เดี๋ยวจะอยู่ได้ไม่นานแม่ประเด็นอะ เอา สาวถ้ำเป็นไรอะทำไมทำไมค้างอย่างนี้แม่ ทำไมสาวถ้ำค้างอย่างนี้มา โอ้โหแม่ทำไงดี โอ้โหวันนี้อุปสรรคเยอะแยะมากมายเนาะงงมาก อุปสรรคเยอะแยะมากมายสาวถ้ำค้างหนึ่งแมตช์อะไปเลิศ จะหายค้างตอนไหนจะหายค้างได้ยังแม่โอ้โห ให้ตายเหอะ เปิดประเดิมมาสาวถ้ำเกมในตำนานค้างเลย ค้างฉ่ำๆไม่มีวี่แววว่าจะหยุดนะแม่นะโอ้ยนี่ไง เออมาแล้ว งุดหลาย งุดหลายสาวถ้ำคือเป็นอย่างนี้มาใส่เบ็ดยี่สิบบาท auto นะพี่นะค้างอีกปะเนี่ยค้างอีกเหรอ โอ้โห โอ้โหแม่สาวถ้ำค้างจัด สาวถ้ำสาวถ้ำดิ เออสงสัยคงต้องกดเองว่ะมาขออนุญาตกดเองเลยแล้วกันนะ สงสัยอุ้ยหรือว่า free game อุ้ยดอกนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ free game ค้างแม่ เกมค้างก็ยังไม่ไปไหนเนาะเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ เกมค้างก็ยังอยู่เหมือนเดิมจ้ะแม่จ๋ามา ใครเป็นบ้างคอมเมนต์หน่อยวิธีแก้คือยังไงวิธีแก้คือยังไงหรือเน็ตน้องไม่ดีเน็ตน้องไม่ดีใช่ปะ สงสัยเน็ตไม่ดีมาเอาทุนคืนก็พอละ อย่ามาใจร้ายกับฉันขนาดนี้นะ เดี๋ยวเจอเลย เคด้วยสิบสองบาทแม่จ๋า โอ้โหหลากหลายเหตุการณ์เหลือเกินวันนี้แม่งงมาก โอ้โหเกลือเหรอสาวถ้ำเกลือได้ไงวะ scatter มาสองตัวอุ้ยมีโอกาสจะเข้าไหมนี่ มีโอกาสจะเข้าไหมเอาบวกมาสองร้อยหนึ่งบาทสวยๆค่ะสองร้อยเก้าสิบหกบาทแม่มาแล้วสาวถ้ำเริ่มมาแล้วโอ้โหทุนคืนมาแล้วเอ้าขอรอบนี้ขออนุญาตขอเข้า free game หน่อยมาล้างเกลือให้หน่อยมาโอ้โหยังไม่เข้านะอังเงินรางวัลก้อนโตรอบที่สองเราแม่จ๋าเพิ่งจะมา เพิ่งจะมาเนาะบวกมาที่หกร้อยสิบแปดบาทไม่มีสตังค์แม่จ๋าเออ ก็ยังดีอยู่ก็ยังได้ทุนคืนอยู่เออถึงจะค้างไปบ้างบางครั้งแล้วก็นานมาก ใช่ปะเอาไปกันต่อดีกว่า ไม่กล้าเปิดเทอร์โบเลยว่ะพี่เดี๋ยวมันค้าง น้องกลัวมันค้างมากเลย มา combo สวยๆให้หน่อยมาอีกสักรอบมา ไหลไหมไม่ไหลต่อเลยเหรอ ไม่ไหลต่อเลยใช่ไหมอุ้ยน้ำเงินมาหน่อยน้ำเงินมาหน่อยมาถ้า combo รอบนี้พออุ้ยสวยงามค่ะสองสองห้าคูณหกสัญลักษณ์วายไหลต่ออุ้ยน้องเขียวของเราน้องเขียวสวยๆค่ะหกร้อยสามสิบบาทแม่น้องเอมาสวยงามค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปดบาทพี่จ๋าโอ้โหสัญลักษณ์วายไหลกันรัวๆนะสำหรับสาวถ้ำของเรานะแม่นะเกมในตำนานอิหลีปาดเอา ไปอีกลูกแม่อย่าไปยอมโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตขออนุญาตเบรกรอบนี้เลยนะพี่พี่จ๋าขออนุญาตเบรกรอบนี้เลยนะเออเออให้มันได้อย่างนี้ ก้อนโตรอบที่สามนะกับผ่านมรสุมมาเยอะแยะมากมายแม่จ๋าเน็ตหลุดเน็ตค้างเกมค้างนะแม่นะแต่ถือว่าได้กำไรก็คือคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่เนาะที่เรารอที่เรารอที่เราไม่กดออกแล้วไปถอนตังเลยแม่เอาบวกมา สี่พันสามร้อยห้าสิบหก บาทไม่มีสตังค์จ้ะไม่มีสตังค์จ้ะแม่จ๋าเลิศๆนะวันนี้จัดทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะกำไร สี่พัน นะแม่นะกำไร สี่พัน กว่าบาทนะแม่นะโอ้โหสวยงามค่ะ ทั้งค้างทั้งอะไรก็เออช่างมันเถอะ เป็นไงกันบ้างคะสนุกสนานกันไหมกับน้อง อาร์ โอ อี ของเรานะคะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับใครอยากให้เล่นเกมอะไรสามารถขอกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวน้อง อาร์ โอ อี จัดให้นะพี่พี่จ๋า เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบาย มันไม่เห็น